To you. Happy birthday to you.
บังเมย์บังมือเธอบังเลย
Happy birthday, Happy birthday, Happy
Happy birthday
Happy birthday
birthday to
to you เอาหนู
you.
เป่า
เป่าเทียน เมย์ถอยเลย
Happy birthday to you.
บัง
Happy birthday to
Happy birthday to
you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy
ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะคะ แข็งแรงโตไว เป็นคนดีของสังคม เป็นคนน่ารักของ
อธิษฐาน อธิษฐาน
คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนะคะ
อธิษฐานอธิษฐาน ยิ้มหวานนี่ค่ะ
เป่าค่ะเป่า
อาเป่าเค้กเป่า
หนึ่งสอง
ซ้ำอาเป่า
อ่ะตอนนี้แหละ
ว่าง
เอ๊
ดับแล้ว
ดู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 เฮ้ย